พิเศษในวันนี้ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่กันด้ว
ขอบคุณมากครับแล้วผมก็เป็นรอบแรกที่ได้ร้องเพลงในโรงหนังนะครับ
ย <laughs> เป็นครั้งแรกอะไรที่ครั้งแรกเกิดขึ้นที่นี่แล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับอากาเซ่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ชอบเพลงที่พี่กันเอามาฝากวันนี้ไหมครับ
Black Feather นะครับผมชอบมากนะ
ชอบมากนะฮะอะไร ชอบ Black Panther มากด้วยนะฮะแล้วชอบอีกหนึ่งลุคมาในวันนี้ไหมจ๊ะ
ใช่ครับผม
เฮ้ย
ก็เอา Black Feather มาลองครับเพราะว่าเผื่อคนที่ไม่ได้ไปดู fan meeting เนี่ยก็มาได้ฟังกันตรงนี้ครับผม
ครับ อ๋อมีใครที่ไม่ได้ไปดูในงานไหมฮะ ไม่มีพี่การไม่มีเลย
ไม่มี ครับ โอเค
หนึ่งร้อยสี่สิบคนในวันนี้
ไปดูหมดเลยนะครับผม
ดู fan meeting หมดเลยนะฮะ
นี่น่าจะเอาเพลงอื่นมาร้องเนี่ย
แถมแถมพี่ๆด้านหน้านี้ดูเจ็ดรอบด้วย
เจ็ดรอบแล้วนะครับผมขอบคุณมากครับ
นะครับโอ้โห อ่ะปรบมือให้ตัวเองเลยครับ นี่คือสุดยอดอากาเซ่นะครับที่เป็น
ขอบคุณมากครับผม
ตัวแทนของทุกคนแล้วก็เป็นคนที่รักพี่กัน แล้วก็รักในตัวตนของ Bam Bam ก็อตเซเว่นนะครับแน่นอนความพิเศษ
ครับ
นอกจากเพลงพิเศษเสร็จแล้ว เรายังมีของอีกหนึ่งอย่างที่อยากให้พี่กันทำในวันนี้
อ่าครับผม
นะครับ อย่างที่ด้านหน้านะฮะเรามีบูธกิจกรรมที่เรียกว่า ดี ไอ วาย ใช่ไหมฮะหลายคนเข้าไป Move with your style
ดีไอวาย
ดี ไอ วาย แบบตกแต่งเสื้อตกแต่งแจ็คเก็ตอะไรพวกนี้
อ่าครับผม ดี ไอ วาย
โดยที่ทำแบบด้วยตัวเองเลย
อ่าครับผม
วันนี้ เราอยากจะขอให้พี่กันนะฮะช่วยดี
ได้ครับ
ไอ วาย สไตล์ลีของพี่กันสักหนึ่งตัวได้ไหมครับ
โอ้ ได้เลยครับผมเดี๋ยวผมลองดู
เอาละฮะทีมงานฮะเราขออุปกรณ์ให้กับพี่กันของเรากลางเวทีเลยครับ
ต้องยากแน่ๆเลย
มาเลย
ผมลองดูครับผมลองดู
เป็น Move with your style ของพี่กัน คืออยากจะทำสไตล์ไหนก็ได้ให้เป็น
ครับผม
เสื้อสไตล์พี่กันที่มีตัวเดียวหนึ่งเดียวในประเทศเรา
โอ้โห ไม่ใช่สีเมจิกด้วย
อ่า เอาละเอาละนะฮะ <laughs> นี่มีน้องมีน้ำให้มีสีให้นะครับ
ผมใช้สีน้ำไม่เป็นนะ
นะฮะ เอาใช้สีน้ำไม่เป็นด้วยใช้พู่กันได้ใช่ไหมครับ
เออก็แค่เอาจุ่มๆแล้วก็ทาๆนะ
ได้หมดเลยได้หมดเลยนะครับ
ได้หมดเลย
โดยที่พี่กันจะเป็นออกแบบเป็นคนออกแบบแล้วก็สามารถทำในสไตล์ของพี่กันได้
โอ้โอ้โอ้ โอ้เมจิกมาแล้วเมจิกมาแล้ว
อ่าเอาเมียมามาฮะเอามาเลือกเองฮะเอาให้พี่กันเขาเลือกดีกว่า
มีสีดำไหมฮะ
มีสีดำไหมครับพี่กันขอมา
โอเคครับผม ผมลองดู
นะครับ
ผมไม่เก่งพวกนี้นะ
ได้เอาเอ้ย ทำแบบไหนก็ได้ที่เป็นตัวของตัวของพี่กัน แล้วก็สีแบบไหนที่พี่กันชอบ พวกเราก็ชอบแบบนั้นอ่า นะครับเริ่มต้นแล้วฮะ
โอเคครับ เริ่มต้นแล้วครับผม
เราจะให้เวลานะครับ ให้พี่กันนะครับของเราทำเสื้อ ดี ไอ วาย ตัวนี้โดยเป็นฝีมือของพี่กันเองครับ ตัวเดียวในประเทศไทยนะครับอยากจะตกแต่งอะไรยังไงได้หมดเลยนะครับที่ด้านหน้าก็จะมีบูธกิจกรรม ดี ไอ วาย ตัวนี้ด้วยนะฮะอย่าง Move with your style นะครับระหว่างนี้ทำไปได้เลยนะฮะมันจะเป็นผลงานชิ้นเดียวและตัวเดียวในนี้ครับตอนนี้ก็ตกแต่งด้วยสีดำก่อนนะฮะเราก็จะได้อยู่กันยาวๆนะ
มันต้องยากแน่ๆเลยพี่
นะ เออ เดี๋ยวเราต้องให้พี่กันมีสมาธิในการตกแต่งด้วยนิดนึงนะฮะแรงบันดาลใจของเขามาจากอะไรเรายังไม่ทราบได้นะครับ เราก็อยู่กันไปนั่งกันไปเรื่อยๆนะเพราะว่ายิ่งพี่กันเขาตกแต่ง ดี ไอ วาย นานแค่ไหนเราก็จะได้อยู่ใกล้ชิดกับพี่เขาได้นานๆมากขึ้นนะพวกเราไม่รีบกลับใช่ไหมครับ เฮ้ยงั้นไม่ต้องไปไหนฮะอยู่กับพี่โฟมแบบนี้เลย
มีคนบอกพี่ผมได้ยินนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่พวกเราไม่รีบกลับใช่ไหมครับ อ่าชัดเจนฮะไม่มีใครรีบกลับเลยฮะขออยู่กับ Bam Bam สักสองทุ่มก็ได้ครับผม <laughs> เราไม่ไปไหนนะครับ อ่ะให้พี่เขาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็เป็นผลงานชิ้นเดียวหนึ่งเดียวที่เป็นเสื้อยืดลี ดี ไอ วาย โดยพี่กัน Bam Bam ก็อตเซเว่นนะครับ อ่าอ๋อเอาเก้าอี้มาให้พี่กันด้วยฮะพี่กันจะนั่งหรือยืนได้แล้วแต่เลยนะครับนั่งดีกว่าอ๋อขนาดนั่งยังเท่ขนาดนี้โอ้โหโอ้ โอ้ ยอดเยี่ยมมากฮะ นี่ครับ ตอนนี้ก็ตกแต่งกันไปได้นะฮะเราก็แซวพี่กันกันได้นะจ๊ะถ่ายภาพกันได้
เหมือนเหมือนอยู่ชมรมที่โรงเรียนตอนเด็กๆเลยอะ
<laughs> ชมรมศิลปะเหรอครับ
ใช่ครับผมผมเป็นชมรมเดียวที่ผมว่าผมทำได้ดี
เอ้ยเกรดสี่ก็มาเกรด เอ ก็ได้
โอ้ไม่เคยได้เกรดสี่ครับในชีวิตนี้
เอาไม่เคยได้เกรดสี่เลยครับ
<laughs> เคยได้ภาษาอังกฤษครับ ใครอยู่ไหนอ๋อพี่อยู่นี่เหรอ
อยู่นี่อยู่นี่
หันไปทางนู้นเลยโอเค
เคยได้ภาษาอังกฤษเกรดสี่นะครับ
ครับผม
จริงๆแล้วเขาเป็นความเป็น
สีดำหมดเลย
เด็กที่มีความสามารถทางด้านภาษาเยอะมากนะถ้าเราเห็นพี่กันตามสื่อต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาเกาหลีภาษาไทยภาษาจีนนี้ก็ได้ด้วยใช่ไหมจ๊ะภาษาจีนก็ได้นิดนึงนะฮะภาษาจีนก็น่าจะเรียนมาจากพี่เอ่อสองสองหนุ่มใช่ไหมสองหนุ่มที่พูดจีนได้เออนะครับตอนนี้ตกแต่งแล้วครับโอ้ เฮ้ย เฮ้ยเท่มากขอบอกเลยนะฮะเท่มากๆฮะกับการตกแต่ง ดี ไอ วาย สไตล์พี่กันในวันนี้ ใช้สีดำอย่างเดียวด้วยนะฮะ ปกติแล้วพี่กันนี้ชอบสีดำเป็นพิเศษอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
อ๋อผมชอบสีดำแล้วก็สีเทาแล้วก็สีแดงครับผมอย่างเงี้ยครับผมใช่
ครับ อ๋อ
เออ
เออ
อ๋ออะไร
อ๋ออะไร
<laughs> บอกชอบสีแดง
ชอบสีแดงเออ
อืมอืม
ทำไมฮะทำไมชอบสีแดงต้อง
น่าเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าพวกเรามีพลังในการจินตนาการอีกแล้วครับท่านครับ อ่าพี่กันครับเขามีพลังในการจินตนาการเรื่องสีแดงอีกแล้วนะเออ
นี่คือคือชีวิตประจำวันของพวกเขาแล้วครับ
ได้ฮะได้ฮะเราแล้วแต่พี่กันเขาเลยนะฮะ ดี ไอ วาย ตัวนี้พิเศษจริงๆนะฮะหนึ่งเดียวที่จะมีอยู่ในโลกเลยก็ว่าได้เพราะว่าจะไม่มีใครอีกแล้วพี่กันคงไม่ได้ไปทำที่ไหนอีกนะฮะตัวนี้ สไตล์ตกแต่งแบบนี้เซอร์ไพรส์แบบนี้นะครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะสวยขนาดไหนนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังเห็นชัดไหมครับมันขึ้นจออยู่ใช่ไหมเออ ได้ครับตกแต่งไปถึงตัว อี ตัวสุดท้ายแล้วนะฮะที่จริงทีมงานเขาให้เวลาในพี่กันทำแค่สองนาทีนะครับแต่พี่โด่งว่ามันน้อยไปเราปล่อยให้พี่กันเขาทันไปเรื่อยๆดีกว่า
จะเสร็จแล้วผมจะเสร็จแล้ว
เพราะว่าสองนาทีไม่ได้เราเราอยากอยู่ด้วยกันแบบนานๆนะครับนี่
นี่
นี่มันพูดแทนพวกเธอเลยนะทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบคนเนี่ย
<laughs>
เพราะหนึ่งร้อยสี่สิบคนบอกแล้วเขาไม่รีบไปไหนนะฮะ เราก็อยู่ในโรงหนังยาวๆนะครับปกติดูหนังนี่มันก็ประมาณสองชั่วโมงนะแต่อยู่พี่กันอยู่สัก สามสี่ ชั่วโมงได้ไหมคะ พี่กันโอเคไหมครับผม
ได้ได้ได้ครับ <laughs> โอเคแล้วต่อด้วยอะไรดีครับผม
<laughs> อ่า อ่าแล้วแต่เราตอนนี้สีดำมาแล้วโอ้เท่มากเลยนะครับโอ้
ผมว่ามันก็ simple อย่างนี้ก็ดีนะครับผม
อุ้ยนี่
อาจจะสีแดงแล้วกัน
โอ้โห นี่ขนาดบอกว่าไม่ค่อยถนัดนะเนี่ย มาแล้วสีแดงป่ะครับพี่กันอันนี้
นี่สีแดงสีชมพูครับเนี่ย
ไอ้นี่น่าจะเป็นเอ่อ
ไม่รู้เหมือนกัน
ออกสีแดงชมพูหน่อยไหม ได้ครับเอาครับสีออกแดงๆชมพูได้อยู่นะครับนี่ขนาดบอกบอกบอกว่าไม่ถนัดนะครับแต่โอ้โหตกแต่งมาผมบอกเลยว่า เท่ใช้ได้เลยอ่ะอยากได้มากเลยอ่ะ <laughs> อยากได้ด้วยเลยนะครับพี่การตกแต่งไปเรื่อยๆนะครับ ลีจัดสุดพิเศษ
รอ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 แป๊บนึงนะครับผม
<laughs> เรารอได้นะครับเราบอกแล้วว่าเราไม่รีบนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบคนอยากจะรอดูแรงบันดาลใจและเสื้อสุดพิเศษนะครับคอลเลคชันจากลีที่เป็นผลงาน ดี ไอ วาย ของพี่กันของเราในวันนี้อ่าระหว่างพี่กันตกแต่งเราก็ถ่ายรูปกันได้นะครับแฮชแท็กอย่าลืมติดไปด้วยนะใครที่มาถ่ายหนึ่งร้อยสี่สิบคนในวันนี้นะครับเราก็จะมีแฮชแท็กในงานที่ให้ร่วมติดกันด้วยนะครับเราจะได้รวบรวมรูปภาพของพี่กันในวันนี้ในแฮชแท็กสี่แฮชแท็กนี้นะครับ Lee X Bam Bam Exclusive Event Lee X Bam Bam Hashtag Move Julie แล้วก็ Lee จี
โอเคครับ
ที เอช เสร็จแล้วครับพี่กัน
ไม่รู้มันสวยหรือเปล่า
เอาละเอาละเรามาดูกันดีกว่านะฮะถ้าเกิดสวยเดี๋ยวนะฮะถ้าเกิดสวยให้ตบมือดังๆแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าโอ้พี่ธรรมดาก็เงียบๆไปนั่นแหละ <laughs> แต่ว่าดูผลงานชิ้นนี้ ดี ไอ วาย เสื้อยืดลีจาก Bam Bam ครับ โอ้ เอาปรบมือได้แล้ว นี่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 อ่า
มันได้เหรอครับเนี่ย
อ่าใช้ได้เดี๋ยว
ได้ปะ ได้ปะได้ปะ
ถามด้านล่างเลยดีกว่าเราถามกันสดๆเลยเป็นไงฮะ ดี ไอ วาย ชิ้นนี้สวยไหมครับ
เขาอวย อืม
<laughs> สวยไม่แต่สวยจริงๆนะฮะ
สวยอืม
อ่าถามพี่กันก่อนเลยครับว่า
ครับผม
มันคือแรงบันดาลใจจากอะไรครับในการวาดหยดๆแบบนี้มันมาจากอะไรครับ
เออก็ไม่มีครับผมก็แค่อยากให้มันต่อจากโลโก้เขาอะครับผมคือให้มันแบบย้อยลงมาอะไรอย่างงี้
เออ ต่อจากโลโก้ลี อ่าฮะอ่าฮะอ๋ออ๋ออ๋อทีม
อ่าครับผม แล้วก็ข้างบนนี้ก็เป็น
ครับ
เอ่อเหมือนบูมครับปุ้ม
อ๋อ
ครับผม
ไอตัวที่เป็นแบบบุ้มบุ้มบุ้มอะไรอย่างงี้มีเซ็นชื่อด้วยอ๋อเดี๋ยวนะฮะให้พี่กันเล่าให้เสร็จก่อนสิเออ
อ้าวได้ครับผม เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วด้วย <laughs> โอเคเป็นเหมือนกับไอตัวหยดนี้ทำต่อจากตัวลีถูกต้องไหมฮะให้มันออกมาดูมีสไตล์นะครับแล้วก็ไอตัวที่เป็นสีแดงสีเขียวเนี่ยเหมือนเป็นระเบิดพุ่มอย่างเงี้ยฮะไอตัวที่ป๊อปป๊อปป๊อประเบิดเป็นพลุอย่างงี้ใช่ไหมครับอ๋อ เอาละและมีลายเซ็นของพี่กันด้วยครับตรงนี้นะฮะ
เรียบร้อยครับข้างหลัง
แบมแบม ก็อตเซเว่น
Yes sir.
หนึ่งเดียว ดี ไอ วาย ตัวนี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วตัวเดียวในโลกและตัวเดียวในประเทศไทยโอ้
ครับผมเย้
<laughs> ผมอยากได้มากเลยอ่ะ
เอาไปเลยครับ
เฮ้ยให้พี่หนุ่ม <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าตัวเดียวในโลกแบบนี้ฟังดีๆนะครับผมมีกติกาเซอร์ไพรส์ครับ เสื้อตัวนี้ที่ Bam Bam ทำมานะฮะจะมีหนึ่งคนในนี้ได้ไปครับเอาละฮะและกติกานะครับผู้ที่จะได้เสื้อขึ้นมารับถ่ายรูปกับพี่กันนั่นก็คือ
<laughs> ครับผม
บุคคลที่เป็น top spender อันดับที่หนึ่งครับมาเล
เออ
ยมาเลยเอาละครับ top spender อันดับที่หนึ่งยินดีด้วยครับ
โอ้ เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาชื่ออะไร
มาเลยฮะ
แม่แตนแม่แตน
โอ้โห
นะครับเป็นตั๊กแตนใช่ไหมครับกระโดดขึ้นมาแล้ว
ขอรับด้วยตัวเองเลยครับมาเลยครับคุณแม่ครับพี่ตั๊กแตนใช่ไหม
ขอบคุณมากครับ ผม
top spender อันดับที่หนึ่งรับเสื้อยืด ดี ไอ วาย ตัวเดียวในโลกลีไปเลยยืนตรงนี้เลยครับ
ได้ไหมครับเนี่ย ได้พอได้ไหมครับวาดรูป
ได้ไหมได้ไหมเอออ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนโอเคครับหนึ่งเดียวในโลกอันนี้อันเดียวตัวเดียว
ได้นะ
และเป็นผลงานของ Bam Bam ก็อตเซเว่นนะครับที่มอบให้กับแฟนคลับของเขานะครับ เราก็มอบเสื้อกันไปเลยครับ พี่ตั๊กแตน นะฮะเรียกถูกใช่ไหมครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
นี่ครับ โอ้ top spender อันดับหนึ่งของลีนะครับ
ขอบคุณมากครับ
มานะเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปพี่ยืนอยู่นี้ก่อนเอาละฮะเป็นตัวเดียวในโลกตัวเดียวในประเทศไทยขอพี่โด่งดูหน่อยฮะ เอ่อพี่ตั๊กแตนครับถามความรู้สึกพี่ตั๊กแตนหน่อยดีกว่าชอบหรือเป็นยังไงบ้างกับผลงานชิ้นนี้ครับพี่ตั๊กแตนครับ
ผมผมว่ามันสวยดีนะ
เอ๊ เป็นไงความรู้สึกของเราครับ
ชอบค่ะ
ชอบมากเลยเหรอฮะ
อ่าแค่มาก
น้องแบมทำอะไรก็ดีไปหมดนะคะ
อ่ะและตัวนี้เราได้ไปเป็นคนเดียวเลยนะในอากาเซ่ที่มีแบบโอ้ทั่วประเทศทั่วโลกเราเป็นคนเดียวความรู้สึกของเราเป็นยังไงบ้างครับ
อยากจะบอกคุ้มแล้วที่เปย์คุ้มแล้ว
เอ้ยคุ้มแล้วคุ้มแล้วพวกเราคุ้มมากที่ได้เปย์กันหนักๆแบบนี้ เออพี่ตั๊กแตนสุดยอดมากเลยรู้รู้ตัวหรือเปล่า
สุดยอดมากครับผม
ค่ะ
ดีใจด้วยเออเอาละครับพวกเราครับนะฮะขอเสียงปรบมือให้พี่ตั๊กแตนหน่อยครับ
ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมงานหน้าครับผมเมื่อไหร่
ยินดีด้วยจริงๆนะฮะ เออ งานหน้าเฮ้ยงานหน้าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็เจอกันแล้วไม่ใช่เหรอไปนะเออสุดยอด
โอ้ ย
นะฮะ
นี่เขาเรียกว่าตัวจริงครับผมเออ
ครับผมเดี๋ยวพี่โด่งจะไปจับตาดูที่ทันเดอร์โดมเลย
<laughs>
นะไปรอดูเลยว่าเอ๊ะทันเดอร์โดมวันนี้พี่ตั๊กแตนใส่เสื้อตัวนี้มาดูหรือเปล่าอ่า
โอ้เชิญเลยครับผม
นะเพราะว่าจะเป็นคนเดียวในทันเดอร์โดมที่แบบโดดเด่น
ผมอันนี้ผมจำได้ชัวร์ๆแน่นอน
เป็นเสื้อ ดี ไอ วาย ตัวเดียวของอภิกัน
นี่พี่ดู ดูไกลๆยังสวยเลยนะ
ไอ้
ดูใกล้ก็สวยอะโอ้
เออเอ้ยแต่พี่ก็ว่าสวยดี
ได้พี่มันไม่เยอะเกินไป
นะฮะ
simple อะไร
ครับผมนี่โอเคนะนี่ก็คือความรู้สึกนะครับโอเคพวกเราฮะไหนๆเขาก็ฟินกันไปแล้วทีนี้ด้านหลังเนี่ยยังไม่ค่อยได้เห็นได้ทำกิจกรรมขอเปิดไฟหน่อยได้ไหมครับ
อ่าข้างหลังเห็นไหมครับ
เอ อนะเออเออทักทายพี่กันได้อ่ะปล่อยให้ทักทายด้านหลังนะครับแล้วก็พี่ตั๊กแตนเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะเดี๋ยวเราไปต้อนรับ
สวัสดีครับผม ครับ ไปสามวันเลยใช่ไหมครับผม
สามวันเลยเหรอครับ เฮ้ยจองตั๋วได้ด้วยเหรอ
ได้
พวกคุณสุดยอดไม่นกกันด้วยเป็นนกที่ไม่นกเออ
เนี่ย เนี่ย ไอ้แบงค์
นะฮะ
พี่เจบี เคยเห็นไหม
<laughs> just to focus กันนะครับอาทิตย์หน้านะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมขอให้พี่กันนะครับถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันหน่อยดีกว่ากับงาน LEEXBAMBAMExclusiveEvent แบบนี้อยากเห็นด้านหลังหมดเลยนะพวกเราหนึ่งร้อยสี่สิบคนนะครับถ่ายภาพกับพี่กัน
โฟกัสผม ได้เลยครับผม มาแล้ว
อ่ะชูป้ายได้นะเธอเธอชูป้ายได้